เดมี่ทำอะไรคะ หนูทำอะไรคะ หนูทำอะไรเหรอ หนูทำอะไรอะลูก เตะเตะเตะอะเตะเตะเตะ อะกิ้งมา กิ้งมา กิ้งมาสิ กิ้งมาสิ ไหน ไหนมาสิมาทางนี้สิ ไหนเดมี่เดินมาหามามี่เรา อุ๊ย มานี่เรา มาสิ โอ้ นี่เหรอคะ อันนี้เหรอ อ๋อใส่อันนี้ เดมี่ ไฮ ไฮ โอ้ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อันนี้คืออะไรเดมี่อันนี้คืออะไร เดมี่นี่คืออะไร เดมี่นี่คืออะไร อันนี้นะ เป็นฝากล้อง นี่ ฝากล้อง อุ๊ย อุ๊ย นี่นะ นี่อะไร ไอ้ยา แน่ แน่ อันนี้เหรอ นี่เหรอ อันนี้ใช่ไหม แม่ อย่างนี้
โอ้
เป็นไงฮะเป็นไงคะ น้ำ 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 มา
ทางนี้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  ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เปิดแอร์หน่อย
เดมี่คืออะไรอะลูก อันนี้อะ ขอ ขอบคุณค่ะอันนี้เหรอ อ๋อให้อันนี้ฝากล้องค่ะ อันนี้ฝากล้องไว้เวลาถ่ายรูปหนูไง หนูชื่ออะไรคะ พี่ดีแลนทำหน้าไงทำยิ้มไง พี่ดีแลนยิ้มไง ยิ้มไงยิ้มหวาน